คำเตือน วิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นการพนันหรือทำตาม การพนันเป็นสิ่งผิดกฎหมาย เด็กและเยาวชนอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ
โอเคนะคะ ก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะ วันนี้นะ ไก่โอ๊กก็มาพร้อมกับช่องใหม่นะเพื่อนๆ ไก่โอ๊กมาแล้วนะ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆนะ กดติดตามช่องใหม่ของไก่โอ๊กกันด้วยนะจ๊ะ ช่องสำรองนะ ติดตามไว้เผื่อช่องหลักไก่โอ๊กบินนะ โอเคนะคะ วันนี้ไก่โอ๊กก็อยู่กับเกม Way of the Qilin นะ หรือเกมวิถีแห่งกิเลนของค่าย PG นะเพื่อนๆ กิเลนลูกรักนะ วันนี้พกทุนมา 100 บาท เดี๋ยวไก่โอ๊กจะมาปั่นเกมกิเลนทุนร้อยนะ เดี๋ยวจะเล่น bet 2ยาวๆนะ เดี๋ยวมาลุ้นกันว่า bet 2ยาวๆวันนี้ทุนร้อยไก่โอ๊กจะบวกเท่าไหร่นะ มาเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะจ๊ะ สำหรับเกมกิเลนช่วงนี้ก็ไหลดีนะเพื่อนๆนะ อันนี้ไก่โอ๊กตามมาจากกลุ่มนะเพื่อนๆนะ สมาชิกในกลุ่มเขามารีวิวนะ บอกว่าเกมกิเลนไหลดี ไก่โอ๊กเลยมาตามนะ โอเค เอแถว2ผู้วายมาช่วยชีวิตนะช็อตนี้ยังไง แล้วก็เรียบร้อย ได้เงินรางวัลก้อนโตมา 46 บาทกับอีก 40 สตางค์นะ เดี๋ยววันนี้ไก่โอ๊กจะปั่นหาฟรีเกมเอาเองนะเพื่อนๆนะ จะไม่ซื้อฟรีเกม เดี๋ยวจะเล่น bet 2ยาวๆนะ มาดูซิว่า bet 2ของเราวันนี้จะบวกหรือเปล่านะ โอเค สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะ ดูคลิปนี้แล้วถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ไก่โอ๊กกันด้วยนะคะ โอ้ได้มา 50 บาทกับอีก 40 สตางค์นะเงินรางวัลก้อนโต โอเคไปกันต่อเอาแล้วก็เข้าฟรีเกมไปเป็นที่เรียบร้อยนะ มาแบบงงๆยังไม่ทันได้ลุ้นเลย มาฟรีเกมแรกของเราในวันนี้นะ 9หมุนฟรีกับตัวคูณเพิ่มทีละ2นะ เดี๋ยวไปลุ้นกันว่าจะแตกไปเท่าไหร่กับเกม Way of the Qilin นะ โอเค โอ้ไหลดีรัวๆนะ สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะที่มาใหม่นะ ถ้าอยากจะเล่นตามไก่โอ๊กนะจ๊ะก็เข้าไปดูกันได้ที่คอมเมนต์ใต้คลิปนะ ไก่โอ๊กปักหมุดไว้ให้แล้วกดเข้าไปที่ลิงก์กันได้เลยนะจ๊ะ ที่ลิงก์ใต้คลิปนะ ก็จะมีทั้งทางเข้าเว็บแล้วก็กลุ่มอัปเดตเกมแตกนะเพื่อนๆนะ ในกลุ่มก็จะมีการพูดคุยเกี่ยวกับการอัปเดตเกมแตกช่วงเวลาเกมแจกนะ เข้าไปดูเป็นแนวทางในการปั่นกันได้นะจ๊ะ อุ้ยได้ไปเท่าไหร่เนี่ยไหลรัวๆ โอ้ได้เงินรางวัล super mega มา120 บาทกับอีก60 สตางค์นะไหลช็อตเดียวบวกมา100 กว่าแถมฟรีเกมมาเพิ่มอีก2หมุนนะเพื่อนๆโอ้ตอนนี้คูณ17แล้วนะ ทำเป็นเล่นไปนะ bet 2เอาเรื่องเด้อ โอเค มาไปกันต่อ โอ้ตอนนี้คูณ21แล้วนะบอกเลยตัวไหนเข้าก็แตกนะจังหวะนี้ เอา ชมไม่ได้เลยพูดหน่อยไม่ได้นะไหลทิ้งไหลขว้าง2หมุนสุดท้ายของเรา พอคูณเยอะๆแล้วเริ่มไม่จ่ายนะกิเลน โอ้แล้วก็สุดท้ายแล้วก็ท้ายสุดนะ จบไปเป็นที่เรียบร้อยได้เงินรางวัลรวมมา165 บาทกับอีก60 สตางค์นะ bet 2นะเพื่อนๆเอาเรื่องจัดนะจากทุนเติมแรกมา100นะตอนนี้บวกมา300 กว่าแล้วนะ อุ้ยสุดแถวยังไงอู้เสียดาย ไม่ไหลต่อนะถุงเงินเต็มไปหมดเลยข้างหลังเมื่อกี้ กิเลนลูกรักวันนี้จะเป็นลูกรักของไก่โอ๊กอีกหรือเปล่านะ หูไหลดีรัวรัว scatter อีกหนึ่งตัว ยังไงอู้ยเสียดายไม่มานะ มาไปกันต่อเดี๋ยววันนี้จะไปกันด้วยความรวดเร็วปั่นกันยาวๆเลยนะ โอเคอู้ได้ลุ้นนะช็อตนี้ scatter อีกหนึ่งตัวจะมาไหม มาหรือเปล่า อู้แล้วก็เรียบร้อยเพื่อนๆเข้าฟรีเกมไปอีกแล้วนะ อู้วันนี้เกมกิเลนปั่นเข้าฟรีเกมไม่ยากนะ อู้เสียดายไม่มีตัวคูณเลยเดี๋ยวไปลุ้นกัน12หมุนฟรี ไม่มีบวกตัวคูณเพิ่มเลยนะรอบนี้ โอเคได้หมุนฟรีมาเพิ่ม1หมุนจ้า ไปกันต่อ โอเค มาแจ็คแถว2มา โอ้ยมีลงนะ ได้หมุนฟรีมาเพิ่ม1หมุนจ้า อู้ช็อตนี้เค คูณ7เข้าให้ยังไงอู้ปีเสียไหลต่อ10แถว2มา อู้เสียดาย10แถว2ไม่มีนะ ได้มา63 บาทกับอีก60 สตางค์นะ สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะดูคลิปนี้แล้วถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ไก่โอ๊กกันด้วยนะคะสำหรับใครที่ยังไม่กด Subscribe ก็ฝากกดให้ด้วยนะจ๊ะสำหรับช่องไก่โอ๊กมาแล้วนะ และอย่าลืมไปกดติดตามช่องหลักของไก่โอ๊กด้วยนะช่องไก่โอ๊กคัมแบ็กแล้วก็ช่องไก่โอ๊กคัมแบ็ก V2 นะเพื่อนๆนะ ฝากกดติดตามกันไว้ด้วยนะจ๊ะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ไก่โอ๊กลงนะ ได้เงินรางวัลเมกามา93 บาทโอ้โห สุดจัดนะ รอบนี้ โอเค โอเคนิ่งสงบสยบความเคลื่อนไหวอุ้ยช็อตนี้เสียดาย หมุนสุดท้ายของเรา โอ้แล้วก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยได้มา172 บาทกับอีก70 สตางค์นะไม่มากไม่น้อยแต่ก็ถือว่าไม่ขาดทุนนะเพื่อนๆเพราะเราปั่นเข้าฟรีเกมเองเราไม่ได้ซื้อนะ 10แถวแรกอุ้ย วายมาช่วยชีวิตช็อตนี้ แล้วยังไหลต่อยังไง โอ้เรียบร้อย big win ไปสิจ้า ได้มา57 บาทกับ20 สตางค์นะจากทุนเติมแรกมา100นะตอนนี้บวกมา600กว่าแล้วนะเพื่อนๆ bet 2ก็เอาเรื่องนะจ๊ะ bet 2เอาเรื่องนะจ๊ะว่าไปเด้อ โอเค ยังไง อู้สุดแถวต่อไปอู้วายคู่มาอย่างนี้ แล้วยังไหลต่อ10แถว2มาไหมอู้วายมาช่วยชีวิต โอ้ย ไหลดีรัวๆนะนี่ขนาด bet 2 บาทนะเพื่อนๆนะไม่อยากจะคิดภาพหูวายคู่มาอย่างนี้ เรียบร้อย ได้มา50 บาทนะเงินรางวัลก้อนโตโอ้กิเลนวันนี้กิเลนลูกรักนะไหลดีรัวๆ โอเค โอ้โหไหลเอต่อจังหวะนี้ยังไง เอ้ย10แถวแรก อุ้ย10แถวแรก อู้เสียดาย10แถวแรกไม่มานะเรียกจนเจ็บคอได้อีก42 บาทกับอีก70 สตางค์จ้า ช็อตนี้ยังไงไหลผักกาดต่อนะปีเสียแถวแรก เรียบร้อย ขออะไรก็ได้อย่างนั้นนะ ได้มา61 บาทกับอีก10 สตางค์นะ ไปกันต่อ โอเค อุ้ยวายก็ออกดีนะ กดไม่กี่ทีไม่กี่ทีก็ big win นะมีอีก43 บาทกับอีก80 สตางค์นะตอนนี้บวกมาจะพันแล้วนะเพื่อนๆจากทุนเติมแรก100นะวันนี้ไหล bet 2ยาวๆนะ โอเคอุ้ยคิวสุดแถว ไหลเอต่อ ไหลแจ็คต่อยังไงช็อตนี้ยังไง มาหรือเปล่า scatter อีกหนึ่งตัวมาไหมมาไหมอุ้ยไม่มา อ๋อวายคู่มาอีก โอเค อู้แล้วยังไหลต่อช็อตนี้ยังไง โอ้เรียบร้อย ได้มา53 บาทกับอีก80 สตางค์จ้า ขออีกสักฟรีเกมนะรู้เรื่องเลย คิวแถวแรกสวยอู้ขออะไรก็ได้อย่างงั้น big win ไปอีกจ้า กิเลนวันนี้ไหลดีมากๆเลยนะเพื่อนๆนะสำหรับเพื่อนๆทุนน้อยอยากจะเล่น bet น้อยนะไก่โอ๊กแนะนำเลยนะวันนี้เกม Way of the Qilin นะ bet น้อยก็แตกได้นะโอ้โหเข้าฟรีเกมไปเป็นที่เรียบร้อย หมุนไม่มีหมุนเอ้ยไม่มีตัวคูณเพิ่มเลยนะ12หมุนฟรีเดี๋ยวเราไปลุ้นกันจะแตกไปเท่าไหร่ โอเคแจ็คแถว2มาแจ็คแถว2อุ้ยไม่ลง ได้หมุนฟรีมาเพิ่ม1หมุนจ้า ไปกันต่อ โอ้ช็อตนี้ไหลเค โอ้ยไหลปีเสียต่อ ยังไง โอเค ได้มา63 บาทกับอีก60 สตางค์นะตอนนี้บวกพันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะเพื่อนๆความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นนะไหล bet 2มายาวๆนะ โอเคได้หมุนฟรีมาเพิ่ม1หมุนจ้า อุ้ยผักกาดช็อตนี้คูณ9เข้าให้ โอเค ได้มา93บาทนะเงินรางวัลเมกาตอนนี้เราเหลืออยู่6หมุนกับตัวคูณ11นะ ได้หมุนฟรีมาเพิ่ม1หมุนจ้า3หมุนสุดท้ายของเรา โอเคสุดท้ายท้ายสุดแล้วก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยนะ ได้มา172บาทกับอีก70สตางค์โอเค very good จากทุนเติมแรกมา100บาทนะเพื่อนตอนนี้เราบวกมา1,000กว่านะยังไงดีจะไปต่อหรือจะพอแค่นี้ เดี๋ยวขออนุญาตปัดเศษทิ้งนิดหน่อยแล้วกันนะเพื่อนๆมา เบท50หมุน3ทีอุ้ยกับเข้าฟรีเกม อุ้ยและก็จบไปแล้วสำหรับวันนี้เกโอ๊กว่าพอดีกว่านะเพื่อนๆจากทุนเติมแรกมา100บาทตอนนี้บวกมา1,000นะถือว่าพอได้ค่าขนมนะไม่มากไม่น้อยนะสำหรับการเล่นเบ็ด2ยาวๆของเรานะสำหรับเพื่อนๆทุนน้อยนะอยากจะเล่นตามไก่โอ๊กนะก็เข้าไปดูกันได้ที่คอมเมนต์ใต้คลิปนะจ๊ะไก่โอ๊กปักหมุดไว้ให้แล้วนะกดเข้าไปที่ลิงก์กันได้เลยนะที่ใต้ลิงก์ที่คลิปใต้คอมเมนต์นะโอ้ยที่คอมเมนต์ใต้คลิปโอ้ยพูดผิดนะเพื่อนๆขออภัยด้วย ที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์นะ ก็จะมีทั้งทางเข้าเว็บแล้วก็กลุ่มอัปเดตเกมแตกนะเพื่อนๆในกลุ่มก็จะมีการพูดคุยกันเกี่ยวกับการอัปเดตเกมแตกนะช่วงเวลาเกมแจกสมาชิกในกลุ่มนะก็จะมาอัปเดตกันตลอดเวลาเลยนะโอเคนะคะวันนี้ก็ขอบคุณสำหรับการรับชมเพื่อนๆคนไหนนะคะดูคลิปนี้แล้วถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ไก่โอ๊กกันด้วยนะคะสำหรับใครที่ยังไม่กด Subscribe ก็ฝากด้วยนะจ๊ะฝากกดให้ด้วยสำหรับช่องไก่โอ๊กมาแล้วนะโอเคนะคะวันนี้ไก่โอ๊กก็ต้องขอลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ